ไม่ต้องข้ามมาไม่ต้องข้ามมา ฟังเฮานี่เยอะนะฟังคนอาจจะเยอะกว่านี้ดูแลสุขภาพ หัวซอยมาเสื้อซอยมั้งเนาะ สั่นเลยอ่ะ แต่พออ่างไม่จ้ะ
อุ้ย ตอนนี้กี่โมง บ่ายโมง 24นะครับ อำเภอนาน้อยครับแผ่นดินไหวครับดูสายไฟครับ บ่ายโมง 24นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
พระพุทธสายญาตินะครับที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับก็ปรากฏว่าได้พบร่องรอยของผนังของตัวอาคารมีรอยร้าวนะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ ดูแล้วเป็นร่องรอย ใหม่นะครับคาดว่าน่าจะเกิดความเสียหายเกิดจากแผ่นดินไหว ที่ผ่านมานี้นะครับ ตึกสูงๆนี่
มีสองแขห้องนี่สองแข
ด้านนี้ใช่หมดเลย
อันนี้มันบอกโคตรมาแล้ว
ครับ
แค่มันมาทั้งที่นะ
อู้จะลายนะมันยากนะนี่ไม่นะ
เพราะเพจมันตั้งมันนี่เลยนะ มีเป็นแล้ว
วันนี้ท่านก็รายงานขึ้น
ก็ใช่ก็เป็นโอกาสที่ รอยร้าวที่มันเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวก็คงจะรายงานขึ้นไปหาท่านโอทีมงานของเทศบาลสำรวจแต่ท่านบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนมากอื่นก็บอกว่ามีอย่างเท่าไหร่
นี่ที่เห็นว่ามันเสียหายมันเล่าอยู่นะ
มันล่า หลานมาหาตะกี้ตีตึกสตงกรุงเทพนะ เนี่ยมันก็อยู่ด้านไหนด้านนอก สูงนะครับบนฝาผนัง ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย
แผ่นดินไหวครั้งก่อนที่รับความเสียหายก็คือด้านนี้ ด้านนี้จะเสียหายตรงบริเวณเข่าแล้วก็แขนขององค์พระประธาน ด้านนี้ ที่วัดภูมินทร์นะครับ จากการสำรวจก็ไม่พบความเสียหายนะครับ สำหรับจังหวัดน่านของเรานะครับได้รับรายงานความรู้สึกว่าแผ่นดินไหวนะครับแรงสั่นสะเทือนทั่วทั้งจังหวัดนะครับแต่ก็ ไม่ได้รับความเสียหาย แต่ประการใดนะครับสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องของโบราณสถาน ที่เป็นโบราณสถานที่ก่อสร้างมานานนะครับแล้วก็โครงสร้างภายใน ไม่สามารถที่จะรองรับแผ่นดินไหวได้มากพอนะครับ ก็ตอนนี้ก็เร่งให้ทางอำเภอแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางวัดวาอารามต่างๆ ได้สำรวจว่าได้รับความเสียหายแต่อย่างไรนะครับ แต่เบื้องต้นก็ยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ สิ่งสาธารณประโยชน์นะครับที่ได้รับความเสียหายวัดวาอารามเนี่ยถ้าเป็น โบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนกับทางกรมศิลปากรนะครับ ก็ให้ทางวัด รายงานไปยังกรมศิลป์เพื่อมาสำรวจบูรณะซ่อมแซม ให้ สู่สภาพเดิม แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นกับกรมศิลป์นะครับเช่นขึ้นกับทางสำนักพุทธ ก็ให้ท่านรายงานไปยังสำนักพุทธ เพื่อทางสำนักพุทธจะได้รายงานต้นสังกัด เพื่อของงบประมาณมาบูรณะซ่อมแซมต่อไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่า บูรณะสิ่งสาธารณประโยชน์ หรือว่าโบราณสถานเหล่านั้นน่ะขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนนะครับ ก็แจ้งหน่วยงานดังกล่าวที่ดูแลเนี่ยให้มาสำรวจความเสียหาย แล้วก็ จัดทำการบูรณะเพื่อของงบต่อไปครับ